เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย สถานีชาวศิวิไล วันนี้ก็มาพบกับท่านทั้งหลาย เป็นมหาโควินทสูตร ตอนที่ห้า นะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เทวดา ที่ มีความเคารพ ต่อพระตถาคตเจ้า เคารพ ความเป็นธรรมดีของพระธรรม แล้วก็เคารพ ความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ เมื่อทำได้อย่างนี้ ก็ถือว่า ทำให้ หมู่ เทพ เต็ม หมู่อสูรก็ ลดลงเสื่อมลง หมู่เทพเขาอยู่กันนะเราจะเห็นว่า เขาอยู่กัน อย่าง มีความสุข เรียบง่าย เคารพกัน ตามตำแหน่งตามฐานะ ไม่มีการแข่งแย่งอะไรกัน มีกิจจะต้องทำ นะในแต่ละปีละปี ปีหนึ่งเขาก็ เล่น กีฬาเกี่ยวกับดอกปาริฉัตรเนี่ย สี่เดือน แล้วก็ประชุมกัน ฟังธรรมก็ วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา นอกนั้นก็ จะมีการแสดงธรรมกันอยู่แล้วก็เที่ยวบอก ลงมาบอก ประชาชน บอกมนุษย์ เพื่อให้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เพื่อให้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เพื่อจะได้ทำให้สวรรค์ เต็ม สวรรค์บริบูรณ์ นะถ้า สวรรค์ ไม่มีเนี่ย ลดลงจำนวนลงเนี่ย ก็ขาดหายไป นะทำให้เศร้าใจเหมือนกันนะถ้าวิมานว่างเนี่ย วิมานว่างสวรรค์ว่าง แสดงว่าไม่มี ผู้ทำบุญทำกุศลเลย ที่จะมาเกิด ในสวรรค์ ก็มีแต่ตกนรกกัน ไปเกิดกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายกัน เทวดาก็ ก็ปรารถนาที่จะให้คนไปเกิด ที่เทวดาเทวโลก เทวนิกาย มากๆก็จะเที่ยวมาบอก มาสอน ประชาชน ให้ถึงสรณคม ให้รักษาศีลให้ทานรักษาศีลกันนะเป็นอย่างนั้นเอาละ เราเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันเสียก่อน หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตภะกมรการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ จตุราสีติสัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชา อาคีทานังวารังกันทังสิวลีจมาเทรังหังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเจมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปลปตาปัจเจกานันจยังพลังรันตานเตเจระกังปันตามิสัพพโส พุทธังอาทิฏฐามิธัมมาทิฏฐามิสังฆังอาทิฏฐามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์จตุราสีติสัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชา อาคีทานังวารังกันทังสีวลีจมาเทรังหังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปลปตาปัจเจกานันตยังพลังอนันตานเตเจระกังปันตามิสัพพโสพุทธังอาทิตามิธรรมาทิตามิสังฆังอาทิตามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยตาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอัคคีตานังวรังกันทังสิวิริจมหาเทรังหังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังนันตานเตเจรักขังปันตามิสัพพโสพุทธังอาทิฏฐามิธรรมาทิฏฐามิสังฆังอาทิฏฐา มิ ท่านบอกว่านะ ในมหา โควินทสูตรเนี่ยอรรถกถาท่านอธิบายเกี่ยวเทวดาไว้อย่างนี้ มาสัสสะปนะอัฏฐ ทิวเส เทวโลเกมหาธรรมัสวนังโคสติ ก็แปดวันต่อเดือน ในเทวโลกนะก็จะมีการโฆษณาการฟังธรรมขนาดใหญ่นะแปดวันต่อเดือน ก็คือ วัน แรม แปดเจ็ดค่ำแปดค่ำเนาะ แล้วก็ สิบสี่สิบห้าค่ำนะ หรือสิบสามสิบสี่ค่ำ แปดวัน เดือนหนึ่งมันมีวันพระสี่ครั้ง ก็มีวันโกนอีกวันหนึ่งนะก็เป็นแปดวัน ตัณฑะสุธัมมายะเทวสภายะสนังกุมารโรวามหาพรหมา สักโกวาเทวานมินโด ธรรมกติโกภิกขุธรรมกติกะภิกขุวา อัญญตโรวาธรรมกติโกเทวปุตโตธรรมกทังกเทติ ท่านบอกว่า ก็ในธรรมสภานั้น ในบรรดา วันทั้งแปดวันนั้น ในธรรมสภาสุธรรมาเนี่ยสนัง กุมารมหาพรหม หรือท้าวสกาจอมเทพหรือภิกษุธรรมกถึกหรือ เทวบุตรธรรมกถึกองค์ใดองค์หนึ่ง ย่อมแสดงธรรมเนี่ยนะในบรรดามีสนังกุมาร มหาพรหม หรือพระอินทร์นะ ท้าวสกาจอมเทพ หรือพระภิกษุที่เป็นพระธรรมกถึกนะท่านขึ้นไปนะอย่างพระธรรมกถึกที่ มีฤทธิ์ มีอำนาจนะมี มีฤทธิ์ในโลกเรานี่แหละ ท่านจะขึ้นไปธรรมสภาเพื่อ นะ ไปแสดงธรรม ท่านที่บรรลุธรรมแล้วนะท่านก็จะไปแสดงธรรมหรือไม่ก็ เทวบุตรนะ ที่เป็นธรรมกถึกธรรมกถึกนะรูปใดรูปหนึ่งก็แสดงธรรม อ่านธรรมิยังปักกัสสะจตุนังมหาราชานังอมัจจา ใน ปัก ที่แปดนะ ในปักแปดนี่ก็คือ อัฐมีนะ อัฐมีปัก อามาตย์ ของท้าวมหาราชทั้งสี่ แปดค่ำนะ แปดค่ำของปักหมายถึงวันแปดค่ำ อามาตย์ทั้งสี่ ของท้าวมหาราชทั้งสี่อามาตย์ จาตุทิสสิยังปุตตา ในวัน สิบสี่ค่ำนะจตุทสี ก็เป็นผู้บุตรทั้งหลาย ปัณณระ เซสยังจัตตโรมหาราชานิคมิตวะ และ ในวันสิบห้าค่ำท้าวมหาราชทั้งสี่เองเลยออกนะออก ออกจาก เทวโลกมาเนี่ย สุวรรณปตังจะ ชาติหิงคุ ละกังจะคาทิตวะ คามนิคมราช คณิโยอนุจารันติ ถือเอาแผ่นทองและ อะไรก้อนหินชาตินะเป็นสีแดง เที่ยวไปตามหมู่บ้านนิคมราชธานีนะคือพวก เนี่ยวัน แปดค่ำเนี่ยอัฐมีเนี่ย ก็เป็นอมาตย์ของท้าวมหาราชทั้งสี่ วันสิบสี่ค่ำก็เป็นบุตรของมหาราชทั้งสี่พอวันสิบห้าค่ำเนี่ยท้าวมหาราชทั้งสี่เองเลยออกมา ถือแผ่นทอง แล้วก็ หินชาตินะเรียกว่าตุสีเอาเอาไว้เขียนนะ ชาติหิงคุละกังก็คือ ก้อนก้อนชาติ ถือไปเที่ยวไปตามหมู่บ้านนิคมราชธานี เตอาสุกานามอิทิวาปริโสวาพุทธังสรณังคโต ธัมมังสรณังคโตสังฆังสรณังคโตปัญจศีลานิรักขติ มาสัจจะอัตตะอุโปสเทกโรติ มาตาปิตุปันธานังปูเรติ มาตูปันธานังปูเรติ อาสุกัตถาเน อุปละหัตถะ กะสเตนะบุพะ กุมเพนะปูชากตา ทีปะสหัสสังอโรปิตัง อากาลธรรม ธรรมสวนังการิตัง ชัตถเวทิตาทิกามุทิเวทิตา พุทธิเวทิตาสีหาสนัง สีหะ โซปานังการิตัง เตนิสุจริตานิปูเรติทัสสะ กุศลกัมมปะเทสมาทายะวัตติติ สุวรรณปเดชาติหิงคุ นาเกนะ ลิขิตวาอาริตวา ปัญจสิกขัสสะหัตเทเทติ ท้าวมหาราชทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะเที่ยวไป ไปดูนะเที่ยวไป ไปเขียนแผ่นทองนะเอา เอาชาตินะก้อนชาติ เขียนลงแผ่นทองไปเห็นเนี่ย ว่าหญิงชายชื่อนู้น ถึง พระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ถึงพระธรรมเป็นสรณะถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ รักษาศีลห้ากระทำอุโบสถแปดครั้งต่อเดือน บำรุงมารดาบิดาบำรุงมารดาบำรุงบิดา ในที่ชื่อนู้นนะก็ทำการบูชาด้วย หม้อดอกไม้ จำนวน ดอกอุบลนะเป็นหม้อเป็นร้อยดอก ยกมาที่เป็นพันๆให้สร้างการให้กระทำการฟังธรรมโดยไม่มีไม่จำโดยไม่มีเวลาอาการไม่ใช่เวลา ก็คือทำให้เกิดการฟังธรรมขึ้น ยก ฉัตร ยกธงนะ ยก กุชินะทองอะไรเลยเป็น เวทีนะเป็น ยก บูชานะ ถวายให้สร้าง นะสีหาสนะนะ ที่นั่งของราชสีห์ที่แสดงธรรมสร้างบันไดสีราชสีห์ บำเพ็ญสุจริตสาม สมาทานกุศลกรรมบถสิบประพฤติก็เขียนลงไปใน แผ่นทองนั่นแหละ แล้วก็นำมา ให้กับให้ในมือของปัญจสิกขะ ขันธัพพบุตรนะ ปัญจสิโค มาตลิสะหัตเทเทติ ปัญจสิกขะก็ใส่ไว้ในมือของมาตลี มาตลีสังหะโกสักกะเทวรัญโยเทติ เทพ มาตลิสังหะ ก็จะให้แก่ท้าวสกกะจอมเทพ ยดาปุญญกรรมการกาปหูนาโหนติ โปตโกคุตโกโหติ ตังทิสวาวะเทวาปมัตโตวตโพมหาชโนวิหารติ จัตตารโรอปายาปาริปูริสันติ ชะเทวโลกาตุทาภวิสันติติอนัตตมนาโหนติ ในการใด คนที่กระทำบุญน่ะมีไม่มาก หนังสือก็น้อยเล่มน้อย เทวดาพอเห็นหนังสือนั้นเท่านั้นก็ จะ เสียใจนะมีความเสียใจคิดว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายมหาชนประมาณแล้วอยู่กัน อบายจากเต็มเทวโลกจากว่างเปล่า สเจปนะโปตกามหาโหติ แต่ถ้าหนังสือเล่มใหญ่ ตังทิตวาวะเทวาอัปปมัตโตวาตาโพมหาชโนวิหารติ อะจัตตารโรอปายาสุญญาภวิสันติชะเทวโลกาปริปูเรปุริสันติ พุทธศาสเนปุญญานิกริตวาอาคาเต มหาปุญเยปุรักขิตวา นักขตัง กีริตุงลพิสามาติ อัตตมนาหนติ เทวดาพอเห็นหนังสืออันเล่มใหญ่นั้นเท่านั้นก็จะดีใจว่า โอ้ยท่านผู้เจริญทั้งหลายมหาชนไม่ประมาทแล้วโดยแท้จริง อบายทั้งสี่จากว่างเปล่า เทวโลกทั้งหกจากบริบูรณ์ พวกเรา ป้องกันอารักขา บุคคลที่กระทำบุญในพระพุทธศาสนามาแล้วซึ่งเป็นผู้มีบุญมากมาเล่นกีฬากัน ตังโปตกังเกตวาสโกเทวานะเทวราชาวาจิต ท้าวสกาจอมเทพรับหนังสือนั้นก็จะบอกอย่างนี้ ตัสสะปกตินิยาเมนะกาเทนตัสสะ สัตโนทวาทัสสะโยชนานิคัจฉติ เมื่อท้าวสกาจอมเทพนั้นกล่าวอยู่โดยตามทำนองปกตินี่เสียงก็จะแผ่ไปถึงสิบสองโยชน์ อุเจนะสเรนะกาเทนตัสสะจะสกลังทัสสะโยชนะสัสสังเทวนครัง ชาเนตวาติตติ แต่เมื่อกล่าวโดยเสียงสูงเนี่ย เสียงก็จะแผ่ไปทั่วเทพนครอันมีประมาณหมื่นโยชน์ทั้งสิ้นตั้งอยู่ เอวังธัมมัสสวนัตถายะสันนิปตันติ การประชุมกันเพื่อประโยชน์แก่การฟังธรรมเป็นอย่างนี้ อิทาปนะปวารณาสังกหัตถายะสันนิปติตาติเวทิตภาบัณฑิตทั้งหลายพึงทราบว่าก่อนในที่นี้ เป็นการประชุมกันเพื่อ สงเคราะห์ปวารณา นะคือนี่คือ ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะประชุมสงเคราะห์ปวารณาก็คือวันออกพรรษา เทวดาก็จะประชุมกันแล้วแต่จะไปที่ไหน เพื่อไป ชี้โทษบอก บอกทางสว่างแก่กันและกัน นะท้าวสักกะก็เหมือนกันก็พอได้หนังสือมาก็จะประกาศบอก โอ้นะตอนนี้คนไม่ประมาทกันนะพวกเรา เนี่ย พวกเราจะเต็มเปี่ยมเลยอบายภูมิจะว่างแล้วพวกเราจะเต็มเปี่ยมนะพวกเรามาเตรียมกันต้อนรับคนที่ทำบุญในพุทธศาสนามา บันเทิงกัน แต่ถ้าเห็นหนังสือมันเล่มเล็กแล้วโอ้ยคนไม่ทำบุญไม่ทำอะไรกันเลยประมาท อบายนี่จะเต็มสวรรค์จะว่างเปล่าก็เสียใจนะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ ตถาคตังนามัสสันตาติ นะวะหิการเนหิตถาคตังนมัสสมานาคำว่านมัสการพระตถาคตก็คือ นอบน้อมพระตถาคตโดยเหตุ เก้าอย่าง นะเหตุเก้า อิติปิโสภควาอรหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควาวิชาจรณะสัมปันโน อิติปิโสภควา สุขโต อิติปิโสภควาโลกวิทู อิติปิโสภควาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ อิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานัง อิติปิโสภควาพุทโธ อิติปิโสภควาภควาอย่างนี้นะเก้าข้อ ธรรมสัจจะสุธรรมตันติ สวากขาธิเพทังธรรมสัจ สุธรรมตัง อุชุปฏิปันนาธิเพทังสังฆสัจจะปฏิ ปฏินติอโทนะ ก็ว่าธรรมสัจจะสุธรรมตังหมายความว่า ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม มีความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น ธรรมคุณหกก็แหละ และการปฏิบัติดีของพระสงฆ์ต่างโดยปฏิบัติตรงเป็นต้นนะอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ นะ จึงต้องเป็นสุปฏิปันโนเนาะ แล้วจึงก็อุชุนะ ปฏิบัติดีของพระสงฆ์นะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนเนาะนี่เอาอุชุมาก่อนเลย นะ สังฆคุณเก้านะเอาละเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะ วันนี้ให้ท่านทั้งหลายได้รู้ว่า เนี่ยนะเทวดาเขาก็ทำหน้าที่เหมือนกันแต่เขาก็ตรวจตราดูนะเขาไม่ได้บอกอะไรหรอก เนี่ยตรวจตราดูว่าเราทำอะไรแล้วก็เขียนหนังสือเขียนชื่อไป ขึ้นไปข้างบนว่าคนนี้จะ มานะแบบนี้แบบนี้แต่ถ้าเขียนไม่ได้เลยก็หนังสือก็ว่างเปล่านะ เอาละ ต่อไปเรามา นมัสการกราบไหว้รอยพุทธบาทพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์กันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเมสัพพพุทธานัง อุปันนานังมเหสีนังตานังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโส สรณังกโรโลไกโตทีปังกโรชุตินตโรโกนตัญโยชนะปาโมโคมังกโลปุริสาสโพ สุมโนสุมโนทีโรเรวะโตราติวัฒโน โสปิโตคุณสัมปันโนอโนมาทัสสีทุนุโมทุนุโมปัตุโมโลกปัจโจโตนารโทปารสารถิ ปาทุตโรสัตตสารโรสุเมโทอปติปุกโลสุจาโตสัพพโลกโกปิยทัสสีนราสโพ อันตทัสสีการุณิโกธัมมาทัสสีตโมนุโทสิทธโทสโมโลเก ติโสจวัตตังวโรปุตโสจวรโตพุทโธวิสีจานุปโมสิขีสพายโตสัทธา เวสภูสุขทายโกกากูสันโตสัตตวาโหโกนากัมมโนรณโทกัสโป สิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงกโวเตสหังศิรสาปาเตวันตาวิปริสุตเม วาจสามานัสาเจวันตาเมเตสังเตไสเนอัสเนทาเนกัมมเนจาปิสัพพทา ตานังกระเมตังกระสรนังกระทีปังกระโกตัญญะมังกระสุมณะเรวตะโสปิตาโนมัตสีปตมันนารถะปทุตระสุเมธสุชาตปิยทัสสี อัตตสีธรรมทัสสีเสียตติสาพุทธาวิปัสสีสิขีเวสภู กากูตตะโกนากมรกัสสปะโกตเมนามามิหัง โอปาตวีคงคาภุมมเทวานามามิหังนมะปะทะขอพระพุทธคุณของพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์และคุณของแม่พระธรณี จงมารวมกันเป็นตบะเป็นพระปัจจัยข้าพเจ้ามีพละกำลังเป็นปกติดังเดิมให้ข้าพเจ้ามีใจชนะเป็นมงคลในการทุกเมื่อเถิด นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา บุญกุศลทั้งหมด ที่ได้กระทำแล้วในอดีตชาตินับชาติไปทั่วเปลี่ยนเอกชาติและปัจจุบันชาตินี้ขอยกถวายพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์เป็นพุทธบูชา บุญกุศลทั้งหมดที่ได้ยกถวายพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์เป็นพุทธบูชาเหล่านั้นเป็นบุญกุศลที่มีผลมากมีอานิสงส์มาก ขอพลังแห่งบุญกุศลช่วยอัตภาพร่างกายนี้กายสังขารนี้จิตวิญญาณนี้ดำรงมั่นคงแข็งแรงอยู่อย่างมีความสุข รักษา พระพุทธศาสนาและสถานที่แห่งนี้ให้สำเร็จตามที่ปรารถนาด้วยเถิด ขอแม่พระธรณี เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายที่รักษาตัวเทวดาทั้งหลายที่สูงอายุเทวดาทั้งหลายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางองค์เทพองค์ธรรม ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ญาติญาติในทุกๆวงตระกูลนะมาโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยกันนะขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นพึงพลันสำเร็จตามมโนรสทุกประการนะ ต่อไปเป็นการกราบรอยพุทธบาทพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์กันนะ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา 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 พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอให้ทุกท่านนะมีสุขภาพพลามัยแข็งแรง มีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นพึงพลันสำเร็จตามมโนรสทุกประการเถิดเอาไว้พบกันใหม่เจริญพร